สวัสดีสวีดัสสลัดผักผมและชัยนะฮะในคลิปนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนๆผมนะฮะอันนี้ลูน่านะครับที่เอ่อคลิปปลูกผักนะครับเราก็แนะนำเข้าไปนะครับคือเอ่อ
ทำไมอ่ะ
YouTube ที่ไม่เคยลงคลิปเลยนะฮะ <laughs> เจบอยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคแล้วก็เอ่ออะไรนี่คนนี้ชื่อว่าอะไร
เอา
เด็กอ้วน
จานมึงนั่นแหละ
เอาเหรอโอเคเอาไม่บอกแล้วว่าคนนี้ชื่อว่าอะไร
ชื่อเด็กอ้วนโอเคเราไปกันเลยนะฮะทุกคนแบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นกับเพื่อนๆก็ไม่เคยเล่นนะครับ
ชื่ออ้วน
Let's go นะครับเอาชีวิตรอดเก้าสิบเก้าวันแล้วก็ค้นหาผู้หายไปเที่ยวหาเด็กว่ะหาเด็กในป่าหาเด็กในป่า
กูอยาก
อุ้ยเจอแล้วหนึ่งคน
ไหนไหนไหนอะ
เรามี โอ แซ
ยังไม่ทันเข้าเกมเลย
กับ โอแอ
มันเล่นยังไงวะเฮ้ยกดสร้างไอเทมอ๋อ
ไม่รู้กูตัดไม้ก่อน
เราต้องมาตัด
มันต้องตัดไม้เหรออ๋อเรามีกระสอบกับขวานนะฮะผมจะเอาขวานมาตัดไม้นะฮะ
เออ
วิ่ง
เฮ้ยอ๋อ
ไม้ครับ
วิ่ง
ไม้คราบนาวเนี่ย
ตัดไม้ไม่ได้
ไม้คราบนาวโอเคโอ้โหการแอนิเมชันการตัดไม้โคตรสมจริงครับเพื่อนเฮ้ยกูได้ไม้แล้วไม้กี่อันเนี่ย
โอ เค
ไอ้กูได้ sapling มาปลูกได้ปะ
ได้ไม้ได้ไม้แล้วครับ
ได้ไม้แล้ว
เขาปลูกกัน
วางเลยวางเลยกดวางได้ป่าวะอ๋อใส่ไม้ละต้องใส่ไม้ก่อนนะฮะอ๋อมันมีใส่กระสอบได้ด้วยอ๋อเหมือน map ไอไอไอนั่นเดดรอนะฮะ
อะไรอะไรเดี๋ยวเราอะไร
เดดรอไม่รู้จักหรอเดดรออ่ะอ๋ออันนี้เราต้อง
ใช่เหรอ
เดดรอ
เราต้องเผาไม้ได้เหรอ
รอใครตาย
ไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายด้วย
ไม่รอรอใคร
เฮ้ยฆ่ากระต่ายเพื่อนอย่าฆ่ามันอุ้ยได้เนื้อว่ะ
นี่ไงเรียบร้อย
ติดเค
เสร็จโจร
มอเซลเลยอ่ะอือเก็บใส่กระสอบครับนี่เก็บไว้เก็บไว้ไว้โอเคเดี๋ยวเออมันมีอุปกรณ์ให้เรา
เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้กิน
craft ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่า craft อะไรได้บ้างนะฮะว่ามี craft เตียงได้
อุ้ยไฟจะหมด
craft แผนที่ได้เรา craft แผนที่ปะ
เติมไฟยังไง
อุ้ยไฟหมดว่ะ
เด็กโก้พูดอะไรเนี่ย
ไฟหมด
ไฟยังไง
เติมดิเติมดิ
เติมใส่ต้นกล้าใช่ปะ
เอ้ยยาวไปไม่ต้นอ่อนกู
ทำไมทำไมอะทำไมวะโอเคเต็มแล้วเต็มแล้ว
กูจะเอาไว้ปลูกอะ
อุ้ย
แบบใหญ่ขึ้นแล้ว
แมปใหญ่ขึ้นแล้วเย็ดนั่งได้ปะนั่งไม่ได้ต้นกล้าต้นกล้าเก็บต้นกล้า
ไปเต็มแล้วเว้ย
ตัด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 
เอามาเอามาใส่เอามาเอามาใส่โอ้เอามาใส่ไม่ได้วางก่อน
เดี๋ยวกูฆ่ากระต่ายเดี๋ยวกูฆ่ากระต่าย
เออค่ายหน่อยเดี๋ยวผมสร้างไอเทมนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเออเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีปีศาจด้วยนะครับอุ้ยมีที่ดินในฟาร์มด้วยว่ะไปตัดไปตัดไม้แป๊บ
ปีศาจแมว
ที่มีแอปเปิลด้วยใช่ป่ะมีแครอทกินได้ใส่กระสอบผมจะตัดไม้นะฮะแอนิเมชันการตัดไม้โคตรสมจริงอ่ะดูดิ
อะไร เราเจอคนแรกแล้วเหรอ ยังไม่เจอคนแรกนี่หว่า ตึ้ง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 
แหมไม้ล้มแล้วโอเค
กลางคืนกำลังจะมาเลยเนี่ย
อุ้ยมันสามารถปลูกได้ด้วยไอ้ต้นกล้าสามารถปลูกได้นะเพื่อนอย่าไปเก็บใส่นั่นนะ
เราตัดสายทางกับ
อุ้ยมีเนื้อ
มึงอ่ะคนแรกเลยคือไปเก็บใส่ไฟเนี่ย
ของ
<laughs>
มองผมว่าการ
ตัวดีเลย
เฮ้ยเนื้อใครวางวะเนี่ยที่แม่งน่าขโมยอะ
เฮ้ยเอาไว้ไงเอาไว้
เราจะสร้างไอเทม
วางไว้เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
นี่แหละงานยาก
งานหยาบเลยอะ
โอ้ยโคตรมืดอ่ะเฮ้ยมีแครอทด้วยเหรอ
อ่าฮะ
ได้หลอดได้หลอด
มันอยู่ตามตามดินเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดาเข้ามาก่อนดา
กูว่ากูว่าน่าจะสยองอะ
ไม่
ว่าน่าจะสยองอยู่เก็บไม้นะครับ
สยองใช่ป่ะ
ขอครับ
วางไว้ เฮ้ยเอามาใส่ไม้เฉยอ๋อมันต้องใส่ไม้นะฮะลืมไป เฮ้ยอ๋อต้องอยู่ในบริเวณกองไฟเราจะได้ปลอดภัยเพื่อนถ้าอยู่ข้างนอกมันจะดับ
ครับแผนที่
ใช่เหรอ
ลองลองดูดิ
ยังไม่มีใครครับแผนที่
มึงรู้ได้ไง
เออว่ามันต้องคราฟแผนที่
เออว่ะ
เฮ้ยสร้างสร้าง
ครับให้แล้ว
item ได้นะอ๋อไม่ต้องสร้างแล้วฮะ
วิ
เออมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่ดินในฟาร์ม นะครับแล้วก็เอ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยมึงดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
<laughs> ออกวะออกวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เช่ no man god
อะไรไปละ คุณมืดอ่ะ
วิ่งเร็วได้นะวิ่งเร็วหุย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 
เฮ้ยเฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ
ขยับแล้ว ขยับแล้วขยับ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
รีบแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เราต้องตามมันเนี่ย
ตาม <laughs> มันตามไปตายแล้วเพื่อน ภารกิจหลักๆของเราก็คือการตามหาเด็กนะครับ
ล่าท้าผี
แล้วก็มีแมปให้เราดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไฟจะหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยเจออะไร
อ่ะเชี่ยทำไงเนี่ย
โหต้นกล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไม้ไปตัดไม้
เอาต้นกล้ามาเผาโอ้โหได้นิดเดียวเอง
ตัดไม้ในที่มืดเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไม้ให้เดี๋ยวไปตัดไม้ให้
ไปเนี่ย อุ้ยลืมเผาเนื้อโทษที
เชี่ยถ้าถ้าถ้ามีตัวอะไรบอกกูด้วยนะ
ไม่มี
เมื่อไหร่มัน
ตอนนี้เราอู้เชี่ยตกใจหมด
เอาสุกแล้ว
ตอนเช้าแล้วฮะ
วันยังกินนะ
นี่ก็เป็นเวลาเช้าแล้วก็มีเออไอข้างหลังมีกระต่ายด้วยนะเพื่อนอุ้ยมีพ่อค้าป่ะเพื่อน
มันจะตายจะตาย
มี pelt trader
เราอยู่วันที่สองแล้ว
ที่สองแล้วนะฮะอืม
นี่มันใครเก็บใครกระต่ายไม่ยอมเก็บเนื้อ
ตอนนี้กองไฟเราก็จะเติมให้ได้มากๆนะครับเพราะว่า ส่วนต้นกล้าเราก็สามารถเอามาปลูกได้นะครับ โอเคตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วผมจะกินแครอทเฮ้ยไม่ใช่ไม่ผมจะกินเนื้อนะครับเจอกระต่ายแล้ว
ยักษ์เนื้อ
วิ่งตามกระต่ายวิ่งกระต่ายอยู่ในพุ่ม
เฮ้ย bunny foot bunny foot คืออะไรวะ
อะไรนะ bunny foot
ตีนกระต่ายอ่ะ
หูเท้ากระต่าย
ตีนกระต่าย รองเท้ากระต่ายป่ะเพื่อนเราเหมือน
เออนั่นตีนกระต่าย
ต้องใช้คำพูดให้
ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เนื้อมันชื่อว่ามอเชลไว้เพื่อนแม่งโคตรฝรั่งเศสเลย
จอ
มาแชลดีพีด้วย
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อมาย่างนะครับเฮ้ยเอาเนื้อปรุงสุกเลยป่ะไอ้พวกเนื้อพวกเนี้ยเดี๋ยวข้าปรุงสุกให้
เอาดิ
เนื้อมาวางไว้นะครับใครอยากจะกินก็มานะครับ
นี่สัตว์อะไรเนี่ย
โอเคมอเชลไว้นะครับ
เฮ้ยกูเจอองุ่นด้วยเวย
เฮ้ยไปตัดเอ้ยเดี๋ยวข้าจะย่างเนื้อแล้วก็ไปตัดไม้ด้วยเพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไม้
บ้านหลังเนี้ยมันจะมีคนปะ
โอ้โหมอเชลอย่างเยอะ
เราต้องต้องสำรวจกันเนี่ย
เฮ้ยเจออะไรวะน่ะ
อะไรวะองุ่นแม่ง
องุ่นเหรอ วางไว้แถวๆอาหารก็ได้
เจอกระสุนปืนไรเฟิล
ใช่เหรอไหนวะ
เจอกระสุนปืนไรเฟิล
ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเห็นละ
เฮ้ยเราเราเจอ
ว่าบ้านหลังมันก็ใหญ่กับทุกอันน่ะแหละไม่ถึงทุกหลังไม่ไม่ใช่หรอกทุกอันน่ะ
<laughs> ไปเจอกระต่ายฆ่าดีฆ่าดีเจอรออะไรเฮ้ยเวลาเจอต้นกล้าสามารถปลูกได้นะเพื่อน
อุ๊ยเจอ แค่นั้นแหละครับไป
What ทำไมปลูกไม่ได้วะ
อุ้ยกล่อง
ปลูกได้โอเค
ใส่กระสอบดี
เฮ้ยกระต่ายอย่าเพิ่งไปไหนมานี่มานี่ไม่รอดตาย
กระสอบผมใส่อัน
เฮ้ยเราไม่ต้องทำ quest เหรอ
เออว่ะมี quest ด้วยมัน
เราต้องฟาร์มของด้วยครับไม่ใช่ทำ
มี quest
quest เดียว
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆตัดไม่ได้เว้ยเพื่อนแม่งตัดได้แค่ต้นเล็กผมจะตัดไม้ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าคืนนี้เราต้องสุ่มไฟนะครับ
เพราะว่า
จัด
เพราะคืนที่แล้วเราก็เห็นกวางนะจ๊ะ
ใช่ พวกเดี๋ยว อ่านไปให้ครับเจอเก้าอี้เต็มเลย
ปึ๊บ
เอาเป็นเชื้อเพลิงแล้วกัน
ปึ๊บอุ้ยเจอต้นกล้าว่ะเจอแครอทเอ้ยอุ้ยเจอหมาป่าด้วยเหมือนกัน
ไหวหมาป่า จะตายกูหนีก่อนกูฟันหมาป่าไม่โดน
ในห้องนี้มีอะไรด้วยวะกลางคืนกำลังจะมาไหมเพื่อนมันเตือนเรา
ไปฟาร์มของมาให้แล้ว
มันเตือนเรา
เฮ้ยกูเจอน็อตด้วยเอา โอ้โหมึงเอาเก้าอี้มาทำไมเลยเยอะแยะวะเนี่ย
เอามาเป็นเชื้อเพลิง
โอ้เชดกลางคืนแล้ว
เฮ้ยไอ้ ไอ้พวกเหล็กพวกเนี้ยน่าจะเอาไปคราฟได้อยู่อะ
แม่งดูอาหารดีกองเป็นกองเป็นพะเนินเลยเฮ้ยหน้าจอดำมืด
เอ้า
เฮ้ย
ที่ไหนสักที่ที่ที่มันลึกๆใน
ในป่าลึก
forest แล้วซูมเข้าหน้ามึงทำไมวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
<laughs>
มึงมายืนข้างหน้ากูอีก
ใกล้แล้วลงไปเราเราจับต้นใหญ่ขึ้นแล้ว
กระสุนกระสุนปืนไรเฟิล ก็มีเหล็กเอาไว้ใส่ด้วย
ถ้าเราลองเอากระสุนมาใส่ไฟไปจะเป็น
อุ้ยได้ได้อัปเกรดแล้วขอบคุณมากเพื่อนโอเค
เราต้องสร้างที่ดินในฟาร์มเพิ่มเหรอ
ใช่ใช่มันต้องหาไม้อีกสักประมาณแปดอันนะฮะแต่ตอนนี้รอบๆเรา
เยอะเลยอ่ะไม่
เฮ้ย ไอ้ได้มึงกล้าไปเหรอวะเพื่อนผมจะเก็บแครอทมานะครับไม่ไม่รู้จะเก็บมาทำไมนะ
กลับไป
กินอะไร
จริงอย่าเยอะแล้วกันนะเดี๋ยวมันเปลืองอาหาร
กินกินเนื้อกินมาเชลอาหารโคตรหรู
กินมาเชล
กินมาเชลโอเคผมจะทำการกินจาระจาระจนปรุงสุกนะครับ มันแปลงงี้จริงไหมเพื่อนกินกินกิน
เราต้องเราต้องทำเข็มทิศอ่ะมันขาดน็อตอีกอันหนึ่งอ่ะ
เข็มทิศเราขาดน็อตอีกอันนึง
เข็มทิศ
มันอยู่แถวบ้านปะแถวบ้านร้างอ่ะเฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้า
หืมไม่เห็นเลยอ่ะอยากเจอว่ะ
ไปละ
รันอีกรันอีกรันเฮ้ยมาช่วยบ้านหลังนี้นะดิมันมีหมาป่าอยู่อ่ะ
ใช่เหรอได้เดี๋ยวไปช่วยหมาป่าฆ่าได้ไหม
ได้ดิฆ่าได้
ฆ่าได้ฆ่าได้แต่แม่งตายยากไง
เดี๋ยวผมจะไปร้านค้าให้แล้วก็ต้นกล้าเราก็จะปลูกนะครับปลูกแถวบ้านเราเพราะน่าจะสวย
ตาย
เราจะเอาไว้ฟาร์มในตอนที่เออ
กูจะตาย
เรา ไม่ไม้มันอยู่ไกลบ้านนะครับโอเค
ทำไมหมาปูนหัวขาดเยอะจังเลยวะ
หมาป่าหกควยเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยทำไมมึงเลือดน้อยอย่างวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยเอาพูดทำไมอ่ะเฮ้ย
<laughs>
ขอโทษ
โอเคโอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเฮ้ยตอนนี้
เฮ้ยเจอเจอโคด้วย เจอถ่าน
เจอวัวเหรอ
มีบ้านเห็ดด้วยเพื่อนเฮ้ยเราเฮ้ยอะไรวะ
<laughs>
fairy เหรอมี fairy ด้วยไหม
fairy อะไรวะสวยปะ
มีพัดลมด้วย
ไม่ได้อยู่อ๋อเป็น
มีแฟนด้วย
เฮ้ยในบ้านนี้มี
อะไรวะ
มีแฟน
น็อตเพื่อน ในบ้านที่เออพวก
พัดลม
อ๋อ
พวกเองเคยมามีน็อตโอเคเดี๋ยวผมในช่วงวันที่สามผมก็จะฟาร์มของนะฮะแล้วก็ฆ่ากระต่ายไปในตัวด้วย
เฮ้ย เราเจอแฟนเต็มเลยเพื่อน เราได้เราได้ไฟฉายแล้วนะเพื่อน
ไฟฉายเหรอ มีไฟฉายแล้วโอเคตัดไม้ต่อแล้วก็เอ้ยตอนนี้เราต้องหาอาหารเดี๋ยวข้าหาเองโอ้โหแล้วหายังยากอะตอนที่เราวิ่งเร็วนะครับเราก็จะขาดสารอาหารเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องหาเนื้อให้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน
ใช่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดอะไรก็
ขาดสารอาหารเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยผอมไปกลายเป็นขี้ขี้ก้างเราก็จะ
กูรู้
<laughs> จริงนะเว้ยขาดสารอาหารนะทำเป็นเล่นไป
เออก็มึงมึงวิ่งแล้วมึงขาดสารอาหารเนี่ย
เจอเครื่องหมายที่ไปทางอยู่สมบัติ
ใช่เหรอ
เจอสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นเหรอ
เจอ
ไปเล่นกันปะล่ะ
เจอกระสุนปืนไรเฟิลอีกอะ
เลยแล้วมัน craft ปืนไรเฟิลได้ป่าวะ
เดี๋ยวมันน่าจะมี drop อยู่ปืนไร
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มีเนื้อเยอะมากกลางคืนกำลังจะมาแล้วเฮ้ย bro กรุณากลับมาที่นี่โดยด่วน
มึงรู้ได้ไงเนี่ย โอ้ my god กูเจอ bandage
เดี๋ยวผมจะรีบฆ่ากระต่ายให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ากระต่ายเป็นเนื้อชั้นยอดนะครับ เอ้าไอ้ดาร์
ช่วยหน่อยของเยอะมากเลยมาช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นนะไอ้สีเหลืองๆนั่นน่ะสี่เหลี่ยมๆอ่ะมึงมีใครเห็น
มันช่วยอะไรได้บ้างวะ
มาช่วย
อย่าบอกว่าต้องเล่นใหม่อ่ะ
ถ้าไม่มีใครมาช่วยกูเติมนะ
เอ้า อ๋อแล้วไปแล้วไปเอสักที่ไอ้ป่าลึก
อุ้ยมีเด็ก แต่ตอนนี้ดาร์ทอยู่ไหน
เราต้องไปช่วยเด็ก
ต้องไปช่วยดาร์ทหรือว่าเด็ก
คืนคืนต่อไปเราต้องไปช่วยเด็กแล้วดิใช่ปะ
ต้องไปช่วยเด็กหรือต้องไปช่วยดาร์ท
ไม่ต้องห่วง แป๊บนึงกูเติม Robux แป๊บนึง
เอ้ยดาร์ทเติมได้หรอ
ไอ้ดาตายเหรอ
เอ้ยดาร์ทเป็นคนรวยว่ะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวเราต้องไปทำ
เติมได้
ไอ้ดาตายเหรอ
quest ชีวิตใหม่ป่ะอันนั้นคือตรงที่ดาร์ทตายใช่ป่ะ
รอก่อน
เอานี่ไงไอ้ดามา
เฮ้ยดาร์ทที่หลังจะตายนะเพื่อนอุ้ยเรามีน็อตแปดอันแล้ว
ครับไปบอกกันดีครับ
ดูสิว่าเรา craft อะไรได้บ้างโอ้เรา craft เตียงอัปเกรดได้นะครับเฮ้ยเรา craft
มีเตียงด้วยเหรอวะ
เรา craft เตียงป่ะเพื่อนเฮ้ยเตียงมันใช้น็อตห้าอันอะผมว่าเรา craft ไม้ที่ดินในฟาร์มเรา craft ดีกว่าแต่ว่าเราขาดไม้ห้าอันนะฮะเฮ้ยทุกคน
เอ๊ะทำไมไฟฉายนายเล็ก
เราไปตัดไม้กันไหมเพื่อนให้ครบสิบอันเสร็จแล้วเราก็จะมา craft เราจะได้มีอาหารแบบ infinity
เรามีฆาตกรอยู่เรา
ไปดิปะ
เออเราเออเราเราไม่ต้องกลัวผสมกับกลัวไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบตัดอย่างโดยเร็วนะฮะ
กำลังแย่งอาหาร
กลายเป็นกลัวไหมใช่ไหม
เออไม่กลัวนี่ไงคำคมไปหนึ่ง
กูไปคำขวัญมากคำคมมันเนี่ยเฮ้ยนี่ไงต้นไม้โตแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
เอ้ยกูลืกูเผลอปลูกต้นไม้ไกลๆเว้ยขอโทษ
เฮ้ ย
โอเคผมได้ไม้มาสามอันแรกแล้วฮะแล้วเราก็
ได้เสียงมาเพื่อน
เฮ้ยไปไปหาเด็ก
จะ
เนี่ย
กันไปหาเด็กกัน
ไปหาเด็กก่อนเอาเด็กมาทำอะไรอ่ะ
ต้ม
<laughs> เป็นโคตรชั่ว เฮ้ยเพื่อนกูชั่วอย่างเงี้ยวะเนี่ยอุ้ยใครกินอาหารหมดวะเนี่ยไอพวก
เริ่มแล้วนะเรากำลัง เรามาเอาของเรากลับแล้ว
ไอพวกโลภมากมึงกินอาหารหมดเลยเหรอ
ไข่กูไม่ได้กิน
ใคร
ใครเอาใส่กระเป๋า
กู
มึงอะ
วะ
นี่แหละกิน
กินหรือเปล่า
ไม่ได้กินเลยสักอัน
กูนี่แหละกิน
โอ้ไอ้จ๋ากูกำลังจะเปิดกล่องได้อยู่แล้วบาง
<laughs> เด็กอ้วนกิน
อะไรที่กูเจอกระสุนไรเฟิลเนี่ย
โอเค งั้น พวกเองไปฟาร์มอะไรก่อนเดี๋ยวผมจะอยู่ที่นี่ปกติแล้วในฐานะที่ผมทำคลิปผมต้องไปด้วยนะฮะแต่ผมจะไม่ไปเพราะว่าผมจะเอาชีวิตรอดก่อนนะมีอะไรก็ฝากมาบอกมาด้วย
โอ้ my god อะไร มึงมาหาเด็กกวนดิ
ไม่หาอาหารก่อนอาหารอาหารจะหมดแล้วอาหารสำคัญ
เดี๋ยวหมาป่วย
ไอ้จ๋าที่เขาชอบไปไฟกับหมาเว้ยเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
แล้วถูกหมา
หมาไม่ได้มีไว้ไฟนะเว้ยเราต้องมีปืนไรเฟิลก่อนเพื่อน
กูจะตาย
เจอหมาเข้าตลอดเลย
ตาย
<laughs>
ตายมะน่ะเกือบตายมึงเก็บไป
ตาย
ไอ้ดากูว่าจะเสี่ยงเลยเพื่อนเพราะ Robux เดี๋ยวมันก็จะหมดนะไม่ช้า
ไม่หมดครับเหลืออีกผมเกิดได้อีกรอบหนึ่งครับ
อะไรวะทำไมเกมนี้ไม่มีแต่พัดลมวะเนี่ย
<laughs> ทำไมวะ
มีแฟนเยอะ
นี่ไง
กูเจอพัดลม
เจ้าของเกมมีแฟน
คำคมไปหนึ่งอยากบอกว่าถ้ากินเนื้อดิบแล้วเราจะเลือดลดนะฮะเอออยากบอกไว้
โคตรเยอะ
ใช่ครับ เพราะผมเคยกินไปแล้วครับ
โอเครอดมาฝาก
อะไรบอกให้รู้ไว้หัวใจรักจริงไม่เคยทอดทิ้ง
ไอ้ด้านเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ยโยนอาหารแบบไหนเนี่ยทำไมของเก็บเยอะจังวะเป็นฮิมังกาซอปะเนี่ย
ไอวิ่ง ไม่เก็บ
เฮ้ยเจอเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อหมาป่าเหรอเนื้อสเต็กมาจากไหนเนี่ย
ไปฟาร์มมาครับ
โอ้โหโคตรเก่งในฐานะคนที่ชอบแคมป์อยู่ในบ้านแล้ว ก็ทำแต่เนื้อมอเชลนะฮะผมจะเก็บปืนไรเฟิลไว้แถวๆนี้นะฮะปืนไรเฟิลแถวๆโต๊ะค้ามีหนังด้วยอะเอาหนังมาทำอะไรดีอะเอามาดูปะ
ดูคนคนนึงเคย เราพูดก่อน ก่อนเราพูดก่อน อืม
ฮ่าฮ่า
ต้องครับ
<laughs> งงกันดิ <laughs> เฮ้ยทำไมหนังหมาป่ามันเผาไม่ได้วะเพื่อน
เพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดมลพิษ
ใช่เหรออุ้ยมี
นี่มึงดู
มีเข็มทิศแล้ว โอ้โห
ได้อาวุธมาแล้ว
ใครแม่งโคตรเก่งเลยวะเชี่ย
อะไร เฮ้ยเข็มทิศ
ดาร์เนี่ย เยสเราจากยุคหินไงเป็นยุคฮิมังกาซอ เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนใจ
มันจะมืดแล้วว่า ไม่นะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยกลุ่มลึกลับกำลังไปหาแคมป์ไฟของคุณ
เรามีแดง เรานอนให้เช้าได้เพื่อน
อุ้ย
What the hell
เฮ้ยนโปเลียน
เราต้องสู้กับมัน
นโปเลียนเพื่อนแคมป์ไฟ
นับโพลีมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วทำไงดีไม่มีไม่มีอาวุธ วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง นี่การานนี่การานเอาทำไมมันค้างวะ เอ้าเฮ้ย เอาค้าง เอาเฮ้ย เอาเอากูเสียชีวิตไม่กูเสียชีวิตไอ้เหี้ยเสีย
น่าจะไปหาเฮ้ยเราพลาดเว้ยเรารอดเว้ย
Robux กูไม่เล่นแล้วเออกูตาย
โอ้กูไปตามหาเด็ก รู้ว่าเลย
เอากบไปเผาได้ไหม
ยายา โอ้โหทุกคนผมตายนะฮะวันที่หกชุบไม่ได้ด้วยอื้อหือเล่นใหม่เลยเพื่อน
ข้าวมันแผลอะโอ้มีข้าวมันแผลป่ะโอ้
ตุยโอ้โหโอ้โหดูท่า
เออเดี๋ยวกูไปหาแบนเดดให้
ดูท่าตุยดิ
รอก่อนอยู่ตรงนั้นแหละ
อาหารหมดแล้วนึงขอยัดอาหารก่อน
<laughs> ยัดอาหารแบบยัดอาหารจริงๆอะ
กูเจอแทบละ
ไอ้ดัไอ้ดันเหลือเนื้อไว้อันนึงไอ้ไอ้ที่กินหมดเลย
ไปเด็ก ไอ้จ๋าอย่าตะกะดิ
<laughs> ในเกมไม่
เดี๋ยวไปล่าให้ใหม่
ในเกมในชีวิตจริงไม่โคตรกา
เอ้า
เอ้ยมึงจงตื่น
เมียพูดนะ
นี่ไง
เอ้ยขอบคุณมากเพื่อน
เฮ้ย
yes yes วู้
ตอนนี้ใครหมด
ขอบคุณมากเพื่อน
<laughs>
เอ้ยมีเหลือเนื้ออันนึงว่ะขอกินนะเฮีย แง่กินละเฮ้ยมีกระต่ายวิ่งอยู่ที่นี่ด้วยเพื่อนสมควรข้ามนะ
เอา ฆ่าไหมฆ่าเยอะๆอะ
อื้ออื้อตายซะอื้ออื้อเอาเนื้อมาให้กู
<laughs> โคตรโชคร้ายอะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนห้าเที่ยงคืนอีกอีกห้าสิบวิมันจะเป็นกลางวันแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ย
อะไรอะไรเที่ยงคืนอะไรมานับถอยหลังหรือเปล่าครับคุณ
ไอ้ดาไม่โคตรโปรไอ้อะ
โอ้ครับ
ซื้อของมาบ่อยซื้อของมาเยอะอยู่พอสมควร
ใครใครคนครับของให้คุณครับ
อุปกรณ์มาใส่เออเราควรซื้ออะไรวะ
เดี๋ยวนั้นหนังแบบ
ซื้อกับเอ้ยซื้ออะไรดีเพื่อน ชั้นวางของไหม
ต้องตัดไม้อะ
หรืออะไร
ชั้นวางของไหม
ไปตัดไม้ได้
อ่ะผมคราฟชั้นวางของก็ได้อ่าครับมาคือเขาโครงแล้วฮะแผนชั้นวางเอาวางไว้ตรงไหนดีวะเพื่อน
ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละใช่ไหมโอเคตรงนี้แล้วกันผมจะวางไว้ใกล้ๆตรงนี้นะฮะวางไว้ใต้ใกล้โต๊ะครับเพราะเราจะเก็บของนะ
อ่ากูอยากไปช่วยเด็กแล้วเนี่ย
เอา
รอก่อน
โอเค วางชั้นวางไปแล้วเราก็จะได้วางของมานี่มานี่มานี่กระต่ายไม่รอด
ยอด
มานี่ผมจะวิ่งให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันกินพลังงานแล้วก็เอาเท้า
มาเองมาเก็บไม้กันหน่อยตรงไหนเพื่อน
เอาเท้ากระต่ายไปให้หลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อเอาเอาเท้ากระต่ายมาให้แล้วหลวงพ่อเอาหลวงพ่อหายตอนนี้เราขาดแคลนเนื้อมากเลยนะฮะ ผมจะเป็นผู้รักษาสมดุลให้การที่เราจะไปหาสัตว์มาล่านะเราจะได้เหมือนตอนแรกๆอีกครั้งหนึ่งคือเราจะได้มีเนื้อกินในตลอดชีพนะฮะเดี๋ยวผมจะ
อะไร
ปริมาณมีเท่าไหร่
เป็น ผมจะเป็นพ่อครัวเองครับเฮ้ยเจอหีบสมบัติว่ะสามารถเปิดได้ไหม
ตอนนี้เราต้องอัพอัปเกรดก่อน
เฮ้ยเราสามารถเปิดหีบสมบัติได้เพื่อน
อัปเกรดกองไฟ
เดี๋ยวแล้วแต่
เจอหีบสมบัติแล้ว
แล้วแล้วหญ้ามันจะไปเป็นข้าวได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอคนแม่งเอ้ย เฮ้ยเจอเจอเอาอุ้ยได้ชุดก่อนแล้ว <laughs> เออตอนนี้ข้าเหมือนข้าเหมือนแม่ครัวเลยที่หาอาหารผมจะวิ่งให้น้อยที่สุดนะครับ
อยู่ทางที่เหนือ
เพื่อเออผมจะได้ save ชีวิตนะครับไม่เน้นสำรวจอุ้ยกลางคืนกำลังมาอุ้ยกลางคืนมาแล้วรีบวิ่งกลับบ้านก่อนโอเคเนื้อผมจะวางไว้ตรงชั้นของนะครับเพื่อเป็น เพื่อเอ้ยเอาอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอัปเกรดเหรอวะเฮียทำไมมันเก็บได้เยอะจัง
อ๋อเปล่ากูไปเปิดกล่องมาแล้วก็ได้กูแตก
มันคือที่เก็บของแบบ
เนี่ยกูจัด
เยอะๆเหรอ
ใช่สิบห้าอันเลย
อันนี้
กูมีไฟฉาย
เหรอ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเขามานะเว้ย
ใจมอ
ไหนเด็กน้อยอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามานะเว้ย
เก็บละ
ไปละไปละไปละ